นะเผ่าพันธุ์ไอ้เหี้ย
มันจะมาแดกกูต่อ
เฮ้ยหางเอ้ย
ดูมันวิ่งดิ อีกูโดน
เกระดอน
จะได้ดาน
ไปหาน้องออย
กูจะโดนแดกไหมเนี่ย อีกูโดนวิ่ง
50 50ผมไข่ไม่ได้
อีกูโดนเกือบเหยียบบ่อไอ้เนี่ยอีกูโดนวิ่ง
เลี้ยวกัน The window ชิบะบ้า
อะไรจะ
บุคเละเอมเบเบ
หาน้องออย หายไปแล้ว
บอกเขาเลยเอ็มบัปเป้
เอามากินเอามากิน
ไปอยู่ไหนดิ
เอายังไม่กินเลย วันนี้ขอกินหน่อยดี กูน่ารักจะตายมึงอย่าตีกูเลย
จริง
กัดเลย ดา
พี่
อะไรอ่ะ
เนทมองผมจากด้านหลังดูดิพี่มองผมจากด้านหลังแล้วผมจะวิ่งไป
ดามา ดา เป็นยาดี
มึงดูกูมึงดูกู
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวรู้ นี่ไงรู้เอ้ย
ขอร้องละทริสโนอย่าตีเราเลยเราเป็นคน
โอ้ นี่แหละ
นี่แหละ
เนี่ยคือบ้าน
บ้านของอีกูดอน พูดเลย
บ้านอยู่กินอยู่เปล่าวะ
พี่ดูหางมันหางสั้นๆเลยแต่เบื้องเสือกฟาดได้
เคนหน้าหนู
ระเบิด 5.7
ขาว
5.75 รุนแรงมาก
ๆเคน เคน
อย่า อย่า
น้องลองดูหาพวกพี่ตอนวิ่งมองจากด้านหลัง <laughs> วิ่งช้าสิมัน
เหี้ย
เอ้ยชี้ เทซิโน
ตัวอะไรวะ
ไก่ฟ้าหน้าดิน
ไอ้เหี้ยไก่ฟ้าหน้าดินดิ
ไก่ฟ้าหน้าดินมันจะฟัง อะไรเนี่ยไก่ฟ้าหน้าดิน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดมันมันเดินเอียงมันเดินเอียงมันเดินเอียง
เดินเอียงเดินชนเดินเอียง
เออ
เฮ้ย
โอ้
น้องออยกูโดนไอ้เหี้ยนักล่าตามธรรมชาติไอ้เหี้ยนักล่าตามธรรมชาติไอ้เหี้ยนักล่าตามธรรมชาติไอ้เหี้ยโจมตี
โอ้บิน แป๊บนะจิต
แกโรดาดา
ว้า ไม่เหมือนลูกออสอะมองด้านบนอะ
ไอตอนนี้ยังพอดูสู้คนได้เลย ไอ้คือทำไมกี้
ตัวเนี้ย <laughs> ดูโง่ด้วย
เอิร์ธเควก กุ้ง กองกันนะพี่
อีกูนรอนจมน้ำเฮ้ยเหี้ยว่ายน้ำเร็ว พี่เนทมันอยู่ในน้ำได้
ฮะ แต่น้ำเหรอ
แต่อยู่ได้ไม่นานมันอยู่ได้แต่เสียสตามิน่าไม่น้อยมาก ดำน้ำได้นานด้วย มีบัฟว่ายน้ำพี่
ลอง เปลี่ยนกลับไปทันไหมเนี่ย
โอ้ย บัฟว่ายน้ำไอ้สัสไม่ตัวในน้ำไอ้เหี้ยอีกูโดอนไอ้สัสอีกูโดอน
ตากูดี
ไอ้เหี้ยตีดาวแตกไม่ตาย
มีเสียงพุ่มไม้และเสียงตีนขนาดใหญ่กำลังวิ่งมาหาคุณแต่สิ่งที่ออกมาคืออีกูโดอน
แนวหวาดกลัวจริงนะ
นี่
มันมึน มันมึน
มี ตัวไม่อุ่นๆ
ไอ้พี่ลองชาร์จชนมั่ง
อย่างนานอ่ะ
จำไว้เลยพลาตอนเราเจอกันไอ้เหี้ย
โอ้ ติดหัก8กระดูกหักไม่มึนอะไรเลย
ไม่ได้เกลือ
ศัตรูทางธรรมชาติเหรอพี่
เออ
ว้าวตัวมันอ้วนอ่ะ
นี่คือตัวทำ
ตัวมันอ้วนและหางมันเล็กอ่ะมันดูคิมิโนโตะดิกูชอบ
อ้าว
เอ้ย
ให้มันดูควีนเป็นคน
น้องออยเล่นศัตรูตามธรรมชาติเราอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทีเล็กจิ๋วไม่
เวโลซิลัเตอร์
เล็กจิ๋ว
เออซิลเตอร์โอ้ตัวคนเล็กเล็กกว่ากูอีก
เออมันเลย
เวโลซิลัเตอร์พี่เวโลซิลัเตอร์มันจะแดกอีกัวโนดอนอะไรละ
ไอตัวเหี้ยอยู่เกมมาเลย
เตอร์ออกกล้อง
เฮ้ย
เตอร์ออกกล้องเฮ้ยอะไรนะตึ้งตึ้ง
ศัตรูธรรมชาติ ศัตรูธรรมชาติ ไอ้มึงยิงอ่ะ
เฮ้ย สิ่งมีชีวิตอะไรกันเออ
ไอสัตว์
เอ้ยแมงมันแมงมันเหี้ยแมงมัน
เพราะมันมีน้ำมีนั่นด้วยเขี้ยวกุด ไอตัวเดิมเลยมันจะฆ่าเรา
แล้วแกข่าวไปไหนวะ
อ๋อหมดแล้ว
ทำไมต้องมาเล่นตัวงี่เง่าแบบนี้วะ แต่มันน่ารักดี
หมดมุกอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง เห็นไหม โจมต
เฮ้ย
ี โอ้กัดกู เอาไอ้นี่ ชนเลย เนี่ยเอาตัวนี้ เอา หางฟาดหางฟาดเอ้ย
เปิดน้ำ
เอ้ย น่ากลัวมาก เราล้างสถานะได้นะ กูตายเหี้ย
แดง
กูเก่ง
โอ้โหดมาก
โหดโหด
เออ
เจ๋งมากเย้ ยังชอบปาก
เอ้ยเออหางอีกทีนึง เออหางโคตรแรง
เท่าไหร่
150
200
200เลยเหรอ
อะไรวะ
เราทำอะไรอยู่วะ
ชาร์จชาร์จชน
ว่ามัน ชนเลย
ทำอะไรอยู่
อีกูดอน
เล่น Helldiver Impossible
เราจะฆ่าเคนดิวพี่ มาไล่กูมาไล่กู
นี่โอ้กูโหดมาก
อ้อ เราโดนโจมตี <laughs> ถ้ามันตายเพราะถ้ามันตายเพราะอีกูดอนโง่ๆมันจะหามาก
ไอ้เหี้ยมามันจะลองอ่ะ
มันมีมี่ช่วยอยู่
กูลองกูลอง
มี่ช่วย
ไอ้เหี้ยกูทำสกายตัดขนเลย
เอ้ยเลือดออกเลือดออกเห็นแล้วเลือดออกเลือดไหล
ตีเลยตีเลย
เอ้ยลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำเลยเหี้ยหนีลงให้เลือดออกเลย
เอ้ยมันพุ่งที่
ล้างสถานะ หลบ ไม่โดน กลัวนำหน้าไอ้สัส
เดี๋ยวฟ้า
ผมหิวน้ำผมหิวน้ำเด็ดมา ตัว เสียอีกัวโนดอนตัวเมียไป
ไม่นะเผ่าพันธุ์ไอ้เหี้ย
มันจะมาแดกกูต่อ
เฮ้ยอะไรนะ
ตึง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 
ไม่นะ อีกัวโนดอนคู่สุดท้ายของโลก
มาดิเหี้ย
พันธุ์
กูนี่ลูกศิษย์อีธานวินเทอร์ไอ้เหี้ยมาดิ
เฮ้ยพอดีมันได้ลิงก์เจ็ดเดอร์มีอะไรให้บ้าง
จะฆ่ามึง ด้วยพลังอันล้นเหลือ ว้า
เราเล่นตรงที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกัน
แหละ